สวัสดีค่ะ โสภิตเปี่ยมสมบูรณ์ค่ะ เจ้าของฟาร์ม Soulmate pomeranian Thailand นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาให้สาระค่ะ เกี่ยวกับการเช็ดตาน้องปอมค่ะ หลายๆคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าน้องปอมในทุกๆวันนะคะ เขาก็จะมีขี้ตาออกนะคะ หรือว่าน้องปอมบางตัวเนี่ยก็คือจะใต้ตาแฉะมีน้ำตานะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องทำความสะอาดในทุกๆวันค่ะ ความถี่ในการทำสะอาดนั่นก็คืออย่างน้อยที่สุดคือทุกเช้านะคะ เหมือนกับเราตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนั่นเอง น้องปอมก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าน้องปอมตัวไหนน้ำตาเยอะนะคะพี่ต้าแนะนำแบบนี้ค่ะว่าให้เช็ดเช้าแล้วก็เย็นด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราด้วยค่ะ หลายคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าสุนัขปอมในวัยเด็กเนี่ยจะมีคราบน้ำตานะคะ ซึ่งคราบน้ำตาตรงนี้ค่ะ คุณหมอเขาบอกมาว่าก็จะเกิดจากการที่เขาวิ่งเล่นนะคะ แล้วก็เขาร้อนนะคะ ก็จะขับออกมาทางน้ำตานะคะ รวมไปถึงนะคะ อาหารที่น้องปอมทานนะคะ ในวัยเด็กเนี่ยโปรตีนจะสูงมากๆค่ะ โปรตีนเหล่านี้ค่ะจะถูกขับออกมาในรูปแบบของน้ำตาเช่นเดียวกันนะคะ แต่คราบน้ำตาเหล่านี้คุณรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำความสะอาดนะคะ และปล่อยให้ออกมาซึมแล้วก็แฉะบริเวณใต้ตาในทุกๆวันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำความสะอาดในทุกๆวันนะคะ มันจะเกิดการสะสม เกิดสิ่งสกปรก และก็เป็นเชื้อราได้ในที่สุดค่ะ พอเป็นเชื้อราแล้วเป็นยังไง ก็คือขนบริเวณใต้ตานี่นะคะ จะหลุดแหว่งออกมาเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ เพราะว่าเชื้อรากินบริเวณนี้นะคะ เพราะมันอับชื้นค่ะ วันนี้นะคะพี่ต้าก็เลยนำวิธีการในการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็น้ำยาเช็ดตานะคะ ที่พี่ต้าแนะนำด้วยว่าสะอาดปลอดภัยนะคะ และวิธีการเช็ดตาน้องปอมนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยทำไม่ได้ค่ะ บอกว่าน้องปอมดื้อน้องปอมดิ้นนะคะ จับเช็ดไม่ได้สักทีนะคะนี่พี่ต้าก็เลยจะมาให้เทคนิคนะคะ เพราะว่าพี่ต้าเองเนี่ยทำทุกตัวในฟาร์มนะคะ เช็ดทุกวันเลย ตัวน้ำยาที่เราจะใช้สำหรับเช็ดตาของน้องปอมนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะออปซ่าค่ะ เป็นน้ำยาล้างตาของคนนะคะ ที่คนสามารถที่จะลืมตาในน้ำยาตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะใช้สำลีค่ะ ขนาดพอเหมาะเนาะปั่น เพราะว่าตัว cotton bud อะค่ะสำลีมันจะน้อยเกินไปค่ะ ไม่พอที่จะเช็ดตาให้สะอาดนะคะ ทั้งสองข้างเลย ก็ จุ่มกับน้ำยานะคะ ให้เราจุ่มน้ำยานะคะ แบบหมาดๆนะคะ ไม่เอาเปียกนะคะ บีบให้ออกให้แห้งค่ะ เพราะว่าตัวสำลีเนี่ยมันก็จะเปียกน้ำยาเช็ดตาพอสมควรแล้ว เอาแค่นี้ แบบนี้พอเลยค่ะนะคะ เรามาเริ่มเช็ดตากันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว นางแบบพร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะเห็นนะคะว่าบริเวณใต้ตาเห็นไหมคะ มันจะเป็นรอยแฉะแบบนี้เนาะ เราก็จะใช้สิ่งนี้แหละค่ะ ในการทำความสะอาดตาในทุกๆเช้านะคะ เริ่มกันเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าน้องปอมเนี่ยเขาชอบมากๆนะคะให้เราทำแบบนี้ค่ะใช้สำลีนะคะแนบลงไปค่ะแล้วก็ถูเบาๆไปตามเส้น น้ำตานะคะแบบเบาๆนะคะไม่ต้องลงแรงเลยค่ะซึ่งน้องปอมเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะชอบมากๆค่ะเขาจะเพลินนะคะเหมือนว่าได้เกาหน้าเขาไปพลางๆค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทำแรงเขาก็จะไม่ชอบนะคะซึ่ง cotton bud เนี่ยนะคะเราทำมาในรูปแบบที่พอ ถูไปแป๊บเดียวก็จะสะอาดแล้วค่ะก็จะทั่วถึงแล้วทุกเส้นเลย เห็นไหมคะว่าตรงนี้สะอาดขึ้นแล้วนะคะ ตัวน้ำยาที่เราใช้นะคะจะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่พี่ต้าบอกตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าต้องให้บีบหมาดนะคะพอหมาดๆค่ะเวลาเรามาเช็ดเนี่ยมันจะไม่ทิ้งความเปียกนะคะบนใบหน้าค่ะเช็ดไปก็จะแห้งไปเลยค่ะเช็ดทั้งสองตาค่ะนี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาด้านนี้ นะคะ เช็ดตามเส้นที่มีน้ำตาติดอยู่เลยค่ะ ให้ทั่วนะคะถ้าหางตาเปียกด้วยเราก็ควรเช็ดด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าตาสะอาดแล้วค่ะเช็ดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวเชื้อราอีกต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะที่จะเช็ดตาน้องปอมทุกเช้าค่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะออกมาทำคลิปให้ความรู้แบบนี้อีกเยอะๆเลยค่ะฝากติดตามนะคะช่อง YouTube ของเรานะคะแล้วก็เพจ Soulmate pomeranian นะคะแล้วก็ IG ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ